เจอแล้วเจอแล้ว น้องคนนี้ครับเฮ้ยน่ารักเลยว่ะ น้องครับเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยังครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยัง พี่จะให้รับไหม
รักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกย
<coughs> ก็โอเคนะก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel tutaxa happy biker นะผมวันนี้อยู่กับพี่ตุตาอีกแล้วนะครับวันนี้พี่ตุตาก็จะไปทำงานเช่นเคยนะก็ขี่ทางถนนก็เส้นไปทำงานเหมือนเดิมวันนี้เราก็มีดอกกุหลาบสี่ดอกนะครับทุกคนเราไม่รู้ว่าจะแจกใครได้บ้างนะทุกคนเราจะไปเจอใครหรือเปล่านะครับทุกคน อ่าวันนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าเกิดเป็นเด็กๆนะครับเป็นนักศึกษาอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะขอ เฟซบุ๊ก ด้วยอะไรเงี้ยจะได้หรือเปล่านะทุกคนก็ไม่แน่ใจเนาะ โอเค ยังไงผมฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามกด subscribe ช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะก็กลัวรถมาเหมือนกันนะเนี่ยถ่ายคลิปอยู่กลางกลางถนนเลยนะครับ อ่าถ้าใครชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะดูเหมือนรีบใช่ป่ะ <laughs> ที่จริงก็มีรีบนะเพราะว่าผมเข้างานแปดโมงครับตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดโมงสิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับผม ก็ต้องใช้เวลาการขับรถประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผมไปถึงลาดกระบังนะโอเค ยังไงก็ไปเดี๋ยวเราไปชมคลิปกันเลยครับผม เปิดสิลูก อ้าว เอาเปิดแล้วเปิดแล้ว โอ้วันนี้บรรยากาศดีว่ะทุกคน เออโอเค วันนี้คือบรรยากาศดีนะครับคือแดดแดดออกอ่ะ ไป เราก็จะขึ้นไปทางเทคโนเหมือนทางที่เราเคยไปเนาะ โอ้ตอนนี้ก็เจ็ดโมงสิบเก้าแล้วครับเร็วชิบหายเลย เดี๋ยวก็มีคลิปที่แล้วนะผมก็ เอาตอนแรกว่าจะไปซื้อนมกับน้องนะ น้องหาย แล้วก็จะค่อยๆขี่ไปนะครับทุกคน ดูเหมือนวันวาเลนไทน์ปีนี้ดูเหมือนจะไม่คึกคืนเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันตรงกับอะไรนะตรุษจีนหรือเปล่า ใช่ตรงกับตรุษจีนนะทุกคน อย่าล่วงนะลูก อ๋อเสียบเข้าลึกๆดีกว่า <laughs> ไปไป วันนี้เราจะเจอน้องวุ้นเส้นแล้วทุกคนเพราะว่าผมขี่ถนนเส้นเดิมเนาะ <laughs> บรรยากาศดีไว้แดดออกแต่รู้สึกเย็นๆน่ะ เนี่ย ให้น้องคนนี้ เดี๋ยวให้น้องน้องคนแรกเลย น้องครับ วันวาเลนเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยังครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยังครับ ถ้าพี่จะให้เอาไหม ฮะ พี่ให้เอาไหม เราชื่ออะไรอ่ะ เราชื่ออะไรหรอ ชื่อปายหรอโอเคครับเดี๋ยวพี่ให้นะ ครับผม อ่าน้องปายนะทุกคน มาแล้วก็ให้น้องปายไปแล้วหนึ่งดอกครับผม ไม่ได้ขอ เฟซบุ๊ก เลยครับทุกคนตอนนี้ยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วนะ <laughs> เป็นการทำคลิปที่ใช้เวลามากนะครับไม่คุ้มทุกคนเออ พรุ่งนี้ผมหยุดนะผมว่าจะไปตะลุยบางนาครับทุกคน ก็น่าจะเป็นเขตศรีนครินทร์บางนาครับ และก็อะไรเขาเรียกอะไรแถวสาทรนะครับทุกคน แต่มันเป็นวันเสาร์ครับเราน่าจะไม่เจอน้องๆนะครับน่าจะเจอเป็นไปทำงานแล้วนะฮะ เพราะว่าเด็กๆมักจะตื่นสายกัน <laughs> ถ้าเป็นวันเสาร์วันหยุดนะอันนี้คือพูดถึงตัวผมเองนะ <laughs> สมัยเรียนอะ เจอแล้วเจอแล้ว น้องคนนี้น้องคนนี้เฮ้ยน่ารักเลยว่ะ น้องครับเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยังครับ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยัง พี่จะให้รับไหม
รักก็คือรักหลงก็คือหลง เธอถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เกยตื้นน้ำตา
ไม่รับหรอ เอาไม่เอาหรอเอาพี่เอามาให้ เอาจริงๆพี่เอามาให้ โอ <laughs> เคครับถ้าพี่ขอ เฟซบุ๊ก ได้ได้ไหม ถ้าพี่ขอ เฟซบุ๊ก เราได้ไหม ให้ไหม เอาพี่ถามก่อนได้ใช่ป่ะโอเค เราชื่ออะไรหรอ ฮะ สุ เราเรียนที่ไหนเนี่ย เราเรียนอยู่ที่ไหนหรอ วาชิ โอเค อันนี้น้องเรียนอะไรครับ เดี๋ยวน้องคุยโทรศัพท์อยู่ อ่ะเดี๋ยวรบกวนพิมพ์ให้พี่หน่อยนะ <laughs> โอเคขอบคุณมากนะครับ อ่ะแค่ไป โอเคพี่ขอบคุณมากนะครับ เฮ้ยเฮ้ย รถใจเย็น โอเค ขอบคุณครับ โอ้ก็อยากให้น้องคนนี้อยู่นะให้ไม่ทัน ไปแล้วทุกคนเราได้ เฟซบุ๊ก มาหนึ่ง ทุกคนครับเราได้ เฟซบุ๊ก มาอีกแล้วหนึ่งคนนะครับผมไปเราไปต่อกันครับ <laughs> เมื่อกี้น้องจะไม่รับนะแต่เราบังคับให้ <laughs> โอ้โห ยังไงผมขออนุญาตเปิดวาร์ปนะครับ <laughs> เนาะ ยังไงผมต้องขออนุญาตเปิดวาร์ปนะครับ เนี่ย ถ้าเราจะให้ดอกกุหลาบ biker ด้วยกันจะน่ารักไหมครับทุกคนเพราะว่าเหมือนมี biker ตามตูดผมมา เพราะว่าเหมือนมี biker ตามตูดผมอยู่ ตอนเนี้ย น่าจะเป็นหกห้าศูนย์สวยซะด้วยครับทุกคนสีน้ำเงิน เดี๋ยวรอชมดีไหม ยี่สิบเก้าแล้วว่ะทุกคนสายแล้ว รอไม่ได้อะสายจริงๆ ไปแล้ว ไหนๆก็เจอแล้ว นี่สายคู่ครับผมสายคู่ ทักทายกันหน่อยหันหน้าไม่ทัน ไม่ทักกูเลย <laughs> โอ้จิตแจมด้วยอะไรเนี่ย แล้วน้องคนเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยว น้องครับเดือนแห่งความรักได้ดอกกุหลาบยังครับ เดี๋ยวผมจะให้เอาไหม โอเคขอบคุณมากครับ ผมจะให้เอาไหม โอเคขอบคุณมากครับ ปฏิเสธแบบไม่มีเยื่อใย โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไมเธอทำกัน <laughs> สงสัยผัวยืนซื้อข้าวอยู่ <laughs> ก็เลยกลัวอะไรประมาณนั้น ห้าสิบแล้วครับทุกคนได้เวลาของเราแล้ว น้องคนนี้น่ารักดีว่ะ <laughs> อยากให้ดอกกุหลาบจัง ขี่รถเข้าไปใกล้ๆแต่รถมันเยอะชิบหายเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราค่อยๆตามไปดีกว่าเนาะ เออ ไปแล้วไปแล้วอันดับแรกเราขอเปิดชิวดีกว่า ยื่นให้เลยเป็นไงเออยื่นให้เลยโอ้รถเยอะชิบหายเลยอยากยื่นเหลือเกินแต่พี่บินก็โคตรซิ่งเลยอ่ะ ไม่มีจังหวะให้ผมยื่นเลยอ่ะ มองเห็นผมหน่อยสิ มองเห็นผมหน่อย มองเห็นผมหน่อย <laughs> มองเห็นผมหน่อย <laughs> โอเคครับทุกคนเขาไม่เห็นเราเลยครับทุกคน เราไม่ใช่ที่สนใจ โอ้ พี่บินไม่มี พี่บินก็ไม่มีความปราณีนะแบบโคตรซิ่งอ่ะ มองมาหน่อย <laughs> มองมาหน่อย <laughs> มองมาหาผมหน่อย <laughs> ไม่มองเลยอะครับ มองมาหน่อย <laughs> โอ้ตายแล้วตายแล้วไม่มองมาเลยอ่ะ โอ้ สงสัยผมต้องขี่ บี เอ็ม ไปแหละไม่งั้นก็เป็นอะไรนะ เอ่อมัดข้าวต้มเขาเรียกอะไรนะ <laughs> ข้าวปั่น เออ อะไรนะ โอ้ย มันมีอะไรนะมันมีอะไรนะ โอ้ยมัดข้าวต้มมาสั่น มัดขอดโอ้ยไม่ใช่มัดขอดก็ตัวการ์ตูน เรียกอะไรอย่างอย่างนี้แหละลืม เออ โอเคเข้าบริษัทก่อน อ่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมเนาะ ยังไงก็ อ่าโอเควัดอุณหภูมิกัน อ่ะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผมกดติดตามด้วยเนาะสำหรับวันนี้ผมถึงบริษัทไปที่เรียบร้อยครับก็สวัสดีครับบ๊ายบาย